ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ เวทคัมทู Novel บทที่ แปดสิบหก ซื้อขายวรรณกรรม เจ้าสำนัก เมื่อมาถึงเมืองโบราณในรัฐซ่างหลิง มู่ฮวนผู้อาวุโสสำนักเหอฮวนที่ถูกส่งมารักษาการออกมาคำนับซูเซียงเสวี่ยอ ผู้อาวุโสมู่คงเหนื่อยมาก ซูเซียงเสวี่ยอยิ้มตอบก่อนจะหันไปมองรอบด้าน อีกด้านหนึ่งห้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมและพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายมารได้ส่งคนมาปกป้องพื้นที่เช่นกัน พวกเขาคอยป้องกันไม่ให้ผู้ฝึกตนจากสำนักเล็กๆแอบเข้ามาซูเซียงเสวี่ยอสังเกตเห็นท่านอาจารย์เว่ยเฉินอยู่แถวนี้ด้วย นางจึงกล่าวด้วยความประหลาดใจ ผู้อาวุโสมู่ฮวนข้าไม่คาดคิดเลยว่าท่านจะใช้เวลากับท่านอาจารย์เว่ยเฉินโดยไม่ทะเลาะกัน ทำไมจะไม่เล่าข้าทะเลาะกับเขาหลายครั้งแล้ว หลังจากนั้นไม่นานฝูอวินจือผู้อาวุโสคนที่สี่ของสำนักกระบี่ชิงหมิงได้เข้ามาร่วมพูดด้วย แทบจำไม่ได้แล้วว่าทั้งสองสู้กันไปกี่ครั้ง หากดูให้ดีภูเขาใกล้เคียงถึงกับพินาศไปแล้ว โอ้ ซูเซียงเสวี่ยออุทานขึ้น แล้วเหตุใดตอนนี้พวกเขาถึงดูปกตินัก ฝูอวินจือมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบกับซูเซียงเสวี่ยอ หลังจากนั้นอาจารย์ลุงเข้ามาตรวจดูสถานการณ์ เขาคิดว่ามันน่ารำคาญเลยสั่งสอนไป อีกทั้งยังบอกด้วยว่าหากยังไม่หยุด ตนจะร่วมสู้ด้วยจนกว่าจะยอม เจ้าสำนักซูโปรดเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ อย่าบอกอาจารย์ลุงล่ะ อย่าบอกอะไรข้า เสียงของไปชิวหอรานดังขึ้นจากด้านหลังของฝูอวินจือ มา ไม่มีอะไร ฝูอวินจือยิ้ม อาจารย์ลุงเชิญพูดคุยกับเจ้าสำนักซู ข้าจะไปรวมกลุ่มกับสำนักกระบี่ชิงหมิงแล้ว ไปชิวหอรานจ้องมองด้านหลังของฝูอวินจือขณะกำลังจะเดินจากไป หลังจากนั้นชั่วครู่เขาได้เอ่ยถาม ที่มาที่นี่เพราะอยากติดต่อหลี่เผิงเฟยเพื่อจะขายวรรณกรรมที่เจ้าทำขึ้นอีกครั้งใช่หรือไม่ ฝูอวินจือกับหลี่เผิงเฟยผู้อาวุโสของหอหยกแห่งเซียนตูมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก นี่เป็นข่าวที่หลายสำนักทราบ หลี่เผิงเฟยเข้าสู่วิถีบ่มเพาะพลังด้วยทักษะการวาดภาพ และจิตวิญญาณแห่งเต๋าของเขาที่อยู่ในภาพวาดมีชื่อเสียงอย่างมาก จอนามีชื่อเสียงว่าเป็นนักบุญแห่งการวาดในโลกผู้ฝึกตน ผู้อาวุโสคนที่สี่ของสำนักกระบี่ชิงหมิงเป็นคนดูแลห้องสมุด และยังเป็นนักเขียนมือทองสิ่งที่เขียนออกมาล้วนเต็มไปด้วยทักษะมากมาย ในโลกผู้ฝึกตนต่างเรียกว่านักกระบี่วิชาการ แม้แต่กระบี่หมึกที่ใช้ยังดูเหมือนพู่กันหมาป่าขนาดใหญ่ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ประเด็นพวกเขาทั้งสองมีงานอดิเรกที่ค่อนข้างหยาบโลน ความสามารถทางวรรณกรรมของฝูอวินจือนั้นไม่ธรรมดา แต่บางครั้งไม่ได้ใช้ในทางที่ถูกต้องมากนัก ชื่นชอบในทางต่ำๆอย่างการอธิบายถึงความรักระหว่างชายหญิง การเขียนที่ไม่ธรรมดาของเขาสามารถกระตุ้นความคิดและอารมณ์ของผู้อ่านได้ จากนั้นนักบุญแห่งการวาดหลี่เผิงเฟยจะแสดงความภักดีต่อสหาย โดยการที่วาดภาพจับคู่กับสิ่งที่ฝูอวินจือเขียน มันจึงกลายเป็นภาพประกอบวรรณกรรมที่เคลื่อนไหวได้ ผู้อาวุโสจอมทะลึ่งทั้งสองมักจะใช้วิธีนี้หารายได้พิเศษ ได้ยินมาว่าผลงานกอบโกยได้มากมายในโลกมนุษย์ อย่างไรก็ตามซูเซียงเสวิยอแอบบ่นกับไปชิวหอราน โดยบอกว่ามีผลงานมากมายที่ฝูอวินจือเขียนและวาดโดยหลี่เผิงเฟยออกขายในแดนเริงรมย์ อีกทั้งยังมีตัวเอกเป็นไปชิวหอราน ในชื่อเรื่องความรักของต้นไม้เหล็กพันปี หลังจากไปชิวหอรานเก็บกวาดเรื่องราวทั้งหมด ฝูอวินจือกับหลี่เผิงเฟยจึงไม่กล้าเขียนวรรณกรรมต่อหน้าไปชิวหอรานแบบเปิดเผยอีก หลังจากได้ยินคำถามจากไปชิวหอราน ฝูอวินจือจึงขอโทษขอโพยอย่างรวดเร็ว ไม่นะอาจารย์ลุงข้าให้คำสัญญากับศิษย์พี่ใหญ่แล้วว่าจะไม่ขายของพวกนี้อีก อย่างน้อยก็ในเมืองนี้ จริงหรือ ไปชิวหอรานสยายยิ้มก่อนจะนำหนังสือที่มีอักษรสี่ตัวเขียนว่าไปในวัยเยาว์ออกมา ดูเหมือนข้าจะเป็นแรงบันดาลใจของเจ้านะ เวรแล้ว ผู้อาวุโสสี่ฝูอวินจือเปิดตากว้าง หันไปมองผู้อาวุโสรอบด้านแต่ผู้อาวุโสรอบด้านกลับไม่มีใครกล้าสบตาและหันหลังให้อย่างไม่ลังเล ไม่ต้องมองที่อื่น ไปชิวหอรานตะโกนขึ้นดังฝูอวินจือตัวกระตุกยืนนิ่งโดยไม่รู้ตัว ข้าไปเจอสิ่งนี้มาเองมันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นส่วนเจ้า ให้เวลาหนึ่งถ้วยชาจัดการทุกอย่างให้กับศิษย์ในสำนัก เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วขอรับ ฝูอวินจือพยักหน้าด้วยความเศร้าก่อนจะเดินจากไป ว่ากันว่าอีกหนึ่งถ้วยชาต่อมาศิษย์ของสำนักเหอฮวนกับสำนักกระบี่ชิงหมิงเห็นเขาแขวนเชือกตรงขาตัวเองแอละห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ซึ่งเป็นต้นเดียวที่เจยออวินจือห้อยลงมาแต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ขณะมองฝูอวินจือเดินจากไปซูเซียงเสวี่ยอกล่าวกับไปชิวหอรานเบาๆอย่างไรพวกเขาก็เป็นถึงเจ้าสำนักและผู้อาวุโสของสำนักกระบี่ชิงหมิงท่านประจานต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้จะไม่เป็นไรหรือ ไม่ไปชิวหอรานยกนิ้วโป้งขึ้นและกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ก่อนที่จะสั่งสอนพวกเขาข้าก็เคยทำกับสำนักอสูรสวรรค์มาแล้ว ไม่ได้มีแค่สำนักเดียวที่ต้องอับอายนี่คือสิ่งที่ไปชิวหอรานคิด แล้วหวงฝูเฟิงไม่คิดจะเอาเรื่องท่านเลยหรือไม่เขาไม่มีทางเอาชนะข้าได้ยิ่งกว่านั้นตอนที่สั่งสอนจี้หลิงอวินตาแก่นั่นยังคิดว่ามันเป็นการฝึกที่ดีสำหรับจี้หลิงอวินเลยอีกทั้งยังปรบมือให้อีกด้วย ซูเซียงเสวี่ยอกลอกตาไปมาก่อนจะพูดว่า เช่นนั้นก็ใช้กฎเดิมให้ข้าช่วยจัดการ ไปชิวหอรานยื่นหนังสือเมื่อครู่ให้ซูเซียงเสวี่ยอจากนั้นเจ้าสำนักเหอฮวนเปิดอ่านอย่างรวดเร็วโดยสีหน้ายังคงเดิมนางทำการประเมินวรรณกรรมนี้ทันที ผ่านไปไม่นานนางก็ปิดหนังสือลงและกล่าวอย่างเคร่งขรึม ทั้งทักษะการวาดภาพและความสามารถในการเขียนของพวกเขาพัฒนาไปอีกขั้นเหมยเฉียวมอบหินวิญญาณระดับสูง สองพัน ก้อนแก่บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิง โยเหมยเฉียวยกคิ้วขึ้นเมื่อได้ยินในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คนโปรดของซูเซียงเสวี่ยอนางรู้ความลับมากมายของอาจารย์เนื่องจากไปชิวหอรานค้นพบวรรณกรรมของฝูอวินจือและหลี่เผิงเฟยเขาจึงตกลงกับซูเซียงเสวี่ยอว่าจะเอาไปขายแล้วแบ่งรายได้เท่าๆกันแต่เนื่องจากซูเซียงเสวี่ยอชอบเนื้อหาที่มีไปชิวหอรานเป็นตัวเอกดังนั้นทุกเรื่องที่มีเขาอยู่ซูเซียงเสวี่ยอจะจ่ายเพื่อเก็บเป็นของสะสมโดยที่ไปชิวหอรานไม่ทราบ โยเหมยเฉียวทราบว่าในห้องของอาจารย์เต็มไปด้วยของสะสมประเภทนี้ที่เกี่ยวกับไปชิวหอราน แน่นอนว่านางไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากนำหินวิญญาณออกมาจากผ้าไหมที่ซูเซียงเสวี่ยอขอให้เก็บไว้จากนั้นจึงได้มอบหินวิญญาณจำนวน สองพัน ก้อนให้กับไปชิวหอราน ไปชิวหอรานรับหินวิญญาณพร้อมเผยรอยยิ้มให้ซูเซียงเสวี่ยอดวงตาของชายหนุ่มเผยความหมายว่าไว้ร่วมงานกันอีกครั้งหน้าซูเซียงเสวี่ยอเผยสายตาเช่นนั้นกลับฉากนี้ทำให้ผู้คนรอบด้านหันมามองไม่ว่าใครก็คงคิดว่าพวกเขาเป็นหญิงและชายแก่ที่โหดเหี้ยม หลังจากทำธุรกิจกันเรียบร้อยไปชิวหอรานกระแอมเบาๆก่อนจะนำทางศิษย์สำนักเหอฮวนเข้าไปพร้อมกับซูเซียงเสวี่ยอ เช่นนั้นเชิญแม่นางน้อยของสำนักเหอฮวนเข้าไปด้านใน บทที่แปดสิบเจ็ดข้าอยู่ขั้นกลั่นลมปราณแม้แต่ศัตรูก็ทราบเรื่องนี้ แม้ว่าสำนักทั้งหมดต้องการครอบครองถ้ำเซียนแห่งนี้เพียงลำพังแต่จากการสู้กับเซียนปฐพีนั้นพวกเขาได้รับชัยชนะเพราะความร่วมมือกันระหว่างทั้งห้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมและพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายมารยังไม่รวมถึงที่ไปชิวหอรานที่คอยเฝ้าดูอยู่ด้วย ในโลกของผู้ฝึกตนต้องมีใครสักคนในการรักษาเส้นทางแห่งความถูกต้องของทั้งฝ่ายธรรมและฝ่ายมารไว้ ทราบหรือไม่ว่าเกือบเกือบหนึ่งพันปีที่แล้วก่อนจะเกิดสงครามระหว่างฝ่ายธรรมและฝ่ายมารสำนักอสูรทั้งสามออกอาละวาดอย่างหนักทุกที่ที่พวกเขาไปจะกลายเป็นศพทั้งสิ้นแม้แต่สำนักอสูรที่อ่อนโยนอย่างสำนักวิญญาณหญิงก็ร่วมด้วย ในขณะเดียวกันไปชิวหอรานก็ได้รู้จักกับหวงฝูเฟิงและสนับสนุนซูเซียงเสวี่ยอให้เป็นเจ้าสำนักชายหนุ่มจึงได้สร้างสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เกิดความบาดหมางเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ทางฝั่งของห้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมยังถูกไปชิวหอรานยับยั้งไม่ให้กำเริบสีบอสารมิเช่นนั้นจะเติบโตเกินควบคุมหากพันธมิตรฝ่ายมารหายไปพันธมิตรฝ่ายธรรมจะเกิดความเน่าเหม็นจากภายในเสียเองมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เวลานี้ทุกคนต่างรอสำนักวิญญาณหญิงที่อยู่ไกลที่สุดมาถึงหลังจากมาถึงผู้อาวุโสของสำนักต่างๆก็พร้อมใจกันส่งศิษย์ของตัวเองมุ่งหน้าไปยังถ้ำเซียน ภายในเมืองโบราณของพวกเซียนปฐพีบรรดาผู้อาวุโสจากสำนักต่างๆช่วยกันใช้วิชาเคลื่อนที่ส่งลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นวิชากระบี่บินขี่เมฆมงคลหรือสัตว์อสูรเพราะระยะทางของพื้นดินและภูเขาที่ห้อยหัวลงมานั้นไม่ใช่ใกล้ๆแต่หากพวกเขาไปไกลกว่านั้นผู้ที่อยู่ขั้นสูงกว่าปฐมวิญญาณจะถูกฟ้าผ่าจากถ้ำเซียนทันทีผู้อาวุโสทั้งหมดจึงหยุดอยู่ระหว่างทางขณะที่ห้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมและพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายมารยืนรวมกันรังสีของดวงอาทิตย์สาดส่องไปยังผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมส่วนฝั่งอสูรเต็มไปด้วยกลุ่มเมฆทมิฬ เหล่าผู้อาวุโสของสำนักเริ่มอธิบายเกี่ยวกับข้อควรระวังแก่ศิษย์ทั้งหมดไปชิวหอรานเห็นว่าเจยออวินจือที่ใบหน้าบวมเป่งได้มอบเครื่องรางให้ชิงตานอิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าหลิวเฉิงอินหัวหน้ากลุ่มของสำนักกระบี่ชิงหมิงครั้งนี้ให้คำปฏิญาณว่าจะปกป้องศิษย์สำนักกระบี่ชิงหมิงด้วยชีวิต ไปชิวหอรานใช้โอกาสนี้เข้าไปหาถังรั่วเวยและแอบมอบหยกบางสามแผ่นให้ นี่เป็นสิ่งที่สำนักเสวียนฝ่าค้นคว้าโดยอิงจากเขตอาคมของพวกเซียนปฐพีเมื่อไม่นานมานี้ด้านในเป็นพื้นที่ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยปราณกระบี่ของข้าอยู่ ไปชิวหอรานกล่าวหากเจออันตรายที่ไม่สามารถรับมือเช่นนั้นก็โยนหยกสามแผ่นนี้ออกไปจำไว้ว่าระยะโจมตีคือสามชืออหลังจากตกถึงพื้นปราณกระบี่ของข้าจะโจมตีโดยไม่เลือกหน้าดังนั้นโปรดใช้อย่างระวัง ทันทีที่ถังรั่วเวยกลับไปรวมกลุ่มซูเซียงเสวิยอก็นำโยเหมยเฉียวมาพบกับไปชิวหอรานนางมองไปชิวหอรานขึ้นลงสองสามครั้งจากนั้นจึงดึงโยเหมยเฉียวมาใกล้ๆพร้อมกล่าว นี่คือศิษย์ของข้าไปชิวหอรานพยักหน้าข้าทราบแล้ว ดีซูเซียงเสวิยอหันหน้าไปหาโยเหมยเฉียวอีกครั้ง หากเจอเขาหลังจากเข้าไปเช่นนั้นจงฟังคำสั่งเสีย เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรไปชิวหอรานกล่าวอย่างเคร่งขรึม ข้าไม่คิดจะเข้าไปไม่คิดจะแย่งโอกาสพวกเด็กๆหรอก ซูเซียงเสวิยอไม่สนใจหลังจากนั้นนางก็หันหลังจากไปพร้อมกล่าวกับโยเหมยเฉียว เมื่อเข้าไปในถ้ำเซียนแล้วคงหนีไม่พ้นเรื่องภาพลวงตาข้าจะสอนวิธีหาร่างจริง หลังจากอยู่บริเวณนั้นเป็นเวลานานเนื่องจากผู้อาวุโสต้องสั่งสอนศิษย์ของตัวเองในที่สุดพวกเขาก็ปล่อยให้บรรดาศิษย์เดินทางเข้าไปในถ้ำเซียน ระหว่างทางไม่มีการตอบสนองจากถ้ำเซียนบรรดาศิษย์จึงเดินทางมาถึงยอดเขาโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆเมื่ออยู่ห่างจากยอดเขาไม่กี่ก้าวพื้นที่มิติก็ปรากฏขึ้นราวกับคลื่นน้ำร่างของศิษย์ทั้งหมดหายไปใต้คลื่นมิตินี้ราวกับว่าหายเข้าไปยังอีกโลกหนึ่งและไม่มีใครเห็นร่างของศิษย์เหล่านั้นอีก เมื่อเห็นศิษย์ของตัวเองเข้าไปได้อย่างปลอดภัยบรรดาผู้อาวุโสต่างพากันถอนหายใจโล่งอก ทุกคนช่วยกันสร้างม่านพลังป้องกันเถอะหลังจากหันหลังกลับมาเจยออวินจือที่มีใบหน้าบวมช้ำก็กล่าวขึ้นอย่างบูดบึ้ง ตกลงจี้หลิงอวินตอบตกลงพลางถอนหายใจอันเย็นเยือกไปด้วย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยอมตกลงกับเจ้าบัดซบนี่ข้าอยากกลับไปนอนแล้ว ผู้อาวุโสคนอื่นๆพากันพยักหน้าทันใดนั้นไปชิวหอรานได้เอ่ยขึ้น รอเดี๋ยวข้าเองก็จะเข้าไปด้วยหืมซูเซียงเสวิยอยิ้ม ใครเพิ่งบอกกันนะว่าจะไม่ไปแย่งโอกาสเด็กน้อยเหล่านั้น เจ้าว่าอย่างไรนะลมแรงเกินกว่าจะได้ยินไปชิวหอรานเอ่ยขึ้นพร้อมใช้มืออุดหูจากนั้นกล่าวอีกครั้งอย่างเคร่งขรึม เห็นแก่หน้าอันหล่อเหลานี่ด้วยทุกคนข้าจะต้องบรรลุขั้นพลังให้ได้ในชีวิตนี้ ตกลงผู้อาวุโสฉีแห่งสำนักเสวียนฝ่าโน้มตัวไปข้างหน้ามอบผลึกสีดำทรงแหลมให้ไปชิวหอรานซึ่งคล้ายกับผลึกของเซียนปฐพีที่ถือครองมาก่อน เช่นนั้นบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงรับสิ่งนี้ไว้ด้วยนี่เป็นผลสัมฤทธิ์ที่ทางสำนักเสวียนฝ่าได้ข้อมูลล่าสุดมาจากเมืองโบราณมีลักษณะคงเดิมสามารถป้องกันการบุกรุกทางวิญญาณซึ่งเป็นเรื่องยากมากในการสร้างขึ้นมาตอนนี้นอกจากแม่แบบก็มีเพียงชิ้นนี้ ไปชิวหอรานรับไว้พร้อมกล่าวขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับน้ำใจครั้งนี้แม้จะคิดว่าพวกเซียนปฐพีไม่อาจยึดวิญญาณข้าได้เพราะพลังวิญญาณของพวกเขายังสูงส่งไม่พอก็ตาม พวกเขามองหน้ากันชั่วครู่จากนั้นนักวาดภาพจากหอหยกแห่งเซียนตูก้าวออกมา แน่นอนว่าพวกเราต้องเห็นแก่หน้าบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแม้ขั้นพลังจะไม่สูงทว่าแข็งแกร่งนักท่านคงไม่ถูกฟ้าผ่าตายภายในนั้นใช่หรือไม่ ใครจะสนไปชิวหอรานสะบัดมือหากข้าสามารถบรรลุขั้นสร้างรากฐานได้ต่อให้เป็นสายฟ้าอะไรก็ไม่กลัวต่อให้เป็นเทพเซียนลงมาก็จะกัดฟันสู้ ยอดเยี่ยมเจยออวินจือปรบมือเสียงดังเช่นนั้นขอให้อาจารย์ลุงโชคดี ข้าพูดดีๆไม่เป็นทีหลังไม่ต้องพูดไปชิวหอรานเตะเขาออกไปไกลๆก่อนจะมองซ้ายมองขวาแล้วกระโดดไปด้านข้างซูเซียงเสวิยอ ช่วยสร้างที่ยืนให้ข้าหน่อยอืมซูเซียงเสวิยอถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้จากนั้นพลิกฝ่ามือเรียกพิณออกมานางบิดข้อมือเบาๆและเริ่มบรรเลงเพลง พึมเสียงอันไพเราะของพิณดังขึ้นจากนั้นไอน้ำรอบน้ำรอบตัวควบแน่นหนาขึ้นเป็นวงกลมยาวสองถืออล่องลอยอยู่กลางอากาศ ไปชิวหอรานกระโดดเบาๆขึ้นไปยังก้อนน้ำแข็งดังกล่าวก่อนจะกระโดดสุดแรงขึ้นไปยังยอดเขาถ้ำเซียน ตุ้มก้อนน้ำแข็งถูกใช้เป็นแท่นกระโดดส่งให้ร่างของชายหนุ่มทะยานตรงขึ้นไปยังยอดภูเขาขณะเดียวกันผู้อาวุโสคนอื่นๆทำได้เพียงจ้องมองเช่นเดียวกับตอนเฝ้าดูศิษย์ของตัวเองไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดคลื่นมิติตรงหน้ายอดเขาก่อนจะดูดร่างของไปชิวหอรานเข้าไป ฟ้าไม่ผ่าหลังจากนั้นชั่วครู่ท่านอาจารย์เว่ยเฉินแตะศีรษะตัวเองเบาๆพร้อมกล่าว ดูเหมือนว่าถ้ำเซียนจะเห็นบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงอยู่เพียงขั้นกลั่นลมปราณไม่รู้ว่าเขาจะสุขหรือเศร้ากันนะ นั่นเป็นเรื่องที่ดีจี้หลิงอวินและหวงฝูเฟิงจากสำนักอสูรสวรรค์มองขึ้นบนท้องฟ้าหลังจากเห็นไปชิวหอรานหายตัวไปเขาพึมพำกับตัวเอง คงจะดีถ้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายมารของเรามีอาวุธลับที่มีขั้นพลังต่ำเช่นเขาท่านคิดเห็นเช่นไรเจ้าสำนักซู บทที่แปดสิบแปดข้าไม่สามารถขอได้หลังจากผ่านระลอกคลื่นกลางอากาศไปชิวหอรานก็มาถึงอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาห้อยหัวทันใดนั้นแรงโน้มถ่วงพลิกกลับกระทันหันเป็นผลให้ไปชิวหอรานที่ไม่สามารถยืนกลางอากาศเสียหลักทันทีทว่าชายหนุ่มได้เตรียมตัวไว้ก่อนทำให้ปรับความสมดุลได้กลางอากาศ เขาร่อนลงพื้นราบของภูเขาเมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปก็เห็นท้องฟ้าสีครามไม่มีร่องรอยของเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดินอีก นี่คือถ้ำเซียนงั้นหรือไปชิวหอรานมองไปรอบๆไม่สิควรจะบอกว่าเป็นทางเข้าถ้ำมากกว่า ตอนนี้ชายหนุ่มอยู่บนยอดสุดของภูเขาที่ห้อยหัวลงมาบริเวณรอบด้านเต็มไปด้วยพืชแมกไม้นานาชนิดแต่กลับมองไม่เห็นสิ่งมีชีวิตแม้แต่ตัวเดียว ไปชิวหอรานเดินไปที่ขอบหน้าผาแล้วมองลงไปด้านล่างมันเป็นทางลาดชันบนหน้าผาสามารถมองเห็นต้นไม้บางต้นเติบโตจากซอกหินอย่างอัดแน่นอีกทั้งยังปกคลุมไปด้วยเมฆและบางครั้งช่องว่างระหว่างเมฆจะเห็นแสงระยิบระยับลอดผ่าน เมื่อไม่เห็นศิษย์คนอื่นๆไปชิวหอรานคิดว่าพวกเขาคงมาถึงก่อนหนึ่งก้าวและเข้าไปสำรวจแล้วชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเดินลงมาจากทางลาดชัน ไปชิวหอรานเดินบนหน้าผาอยู่ชั่วครู่ถึงแม้จะไม่มีวิชาเดินบนอากาศเหมือนคนอื่นๆแต่หากตั้งหลักได้เช่นนั้นจะมั่นคงกว่าผู้ฝึกตนคนอื่นที่ใช้กระบี่บินแน่นอน หลังจากเดินลงมาอีกประมาณยี่สิบห้าก้าวจนลึกเข้าไปเรื่อยๆผ่านเมฆหมอกทันใดนั้นความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นไปชิวหอรานเดินต่อไปภายใต้เมฆหมอกที่ปกคลุมทุกทิศทางผ่านไปไม่นานเมฆหมอกทั้งหมดได้สลายหายไปจนในที่สุดชายหนุ่มได้เข้ามาภายในถ้ำแล้ว นี่เราเพิ่งเดินลงมาจากหน้าผาหรือไปชิวหอรานเอ่ยชื่นชม ทักษะการควบคุมมิติของพวกเซียนปฐพีนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ เขามองไปรอบๆพบว่าไม่มีทางเชื่อมต่อมายังถ้ำนี้ด้านหลังเป็นกำแพงหินครึ่งหนึ่งของพื้นถ้ำเป็นเหวลึกไร้ที่สิ้นสุดมีเพียงถนนเส้นเล็กๆเชื่อมต่อกับกำแพงหินทอดยาวลงไปยังเหวตรงหน้า หลังจากนั้นไปชิวหอรานก็พบกับแผ่นศิลาขนาดใหญ่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆแสงสีน้ำเงินปรากฏขึ้นบนแผ่นศิลาเผยให้เห็นข้อความสองสามบรรทัด แปดมหาทุกข์ของชีวิตคือเกิดแก่เจ็บตายรักพลัดพรากโกรธและเกลียดชังไม่สามารถแสวงหาสิ่งที่ต้องการห้าหญิงลุกโชนจนไม่สามารถปลดปล่อยผู้ที่กระโดดจากทะเลแห่งความทุกข์เท่านั้นถึงจะขึ้นสวรรค์ ถือจากสำนักพุทธเทียนเซิ่งสินะไปชิวหอรานดอลิ้น โลกเซียนนั้นกว้างใหญ่ ก่อนที่เขาจะพูดจบอักษรบนแผ่นศิลาได้เปลี่ยนไปอีก ทุกแรกทุกแห่งชีวิต ทันทีที่ข้อความปรากฏขึ้นถ้ำสั่นสะเทือนราวกับอยู่ในท้องของอสูรยักษ์ และตอนนี้ท้องของอสูรยักษ์กำลังหดตัวเพื่อย่อยอาหาร กำแพงหินด้านหลังไปชิวหอรานสั่นสะเทือน จากนั้นเคลื่อนที่เข้าหาเขาพื้นดินครึ่งหนึ่งของถ้ำเริ่มพังทลาย มีเพียงทางเดินที่เชื่อมระหว่างรูลึกที่อยู่อีกด้านหนึ่งของถ้ำที่ยังปลอดภัย มีสัญญาณต่างๆชัดเจนว่าไปชิวหอรานกำลังถูกบังคับให้เข้าไปในเส้นทางนี้ การกดดันเช่นนี้ไม่ได้ร้ายแรงสำหรับผู้ฝึกตนคนอื่น แต่สำหรับไปชิวหอรานมันเป็นเหมือนจุดแทงใจเพราะชายหนุ่มไม่สามารถยืนบนอากาศหรือขี่กระบี่ได้ถึงแม้เขาจะไม่ตายแต่หากตกลงไปใต้เหวนี้คงไม่มีใครทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น คงเป็นเรื่องแย่อย่างมากหากตกไปอยู่กลางมิติในโลกอื่น ก็ได้ เมื่อเห็นว่าจุดที่ยืนอยู่เริ่มจะไม่มั่นคง ไปชิวหอรานจึงเดินไปตามทางด้วยความไม่เต็มใจ ข้าจะขอเข้าไปดูถ้ำเซียนของเจ้าหน่อย อยากรู้นักว่ากำลังเล่นอะไรอยู่ อีกด้านหนึ่งถังรั่วเวยที่เข้าไปในถ้ำเซียนก่อนหน้านี้ สถานการณ์ของนางคล้ายๆกับไปชิวหอรานเช่นกัน เดิมทีหลังจากขึ้นไปบนยอดเขาบรรดาศิษย์ของสำนักต่างๆยังคงรวมตัวกันอยู่แต่เมื่อศิษย์เหล่านั้นเข้าไปในเมฆหมอกใต้ภูเขา พวกเขาจึงถูกแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เหมือนกับที่ผู้อาวุโสเคยบอกไว้ ศิษย์ของสำนักต่างๆไม่ทราบว่าตัวเองเดินทางไปที่ไหน ถังรั่วเวยคาดการณ์ว่าคงจะถูกแยกไปตามพื้นที่ต่างๆแบบสุ่มตอนนี้นางเลยทำได้แค่เดินทางต่อด้วยตัวเองเท่านั้น หลังจากสังเกตแล้วถังรั่วเวยพบว่ากำลังยืนอยู่ในศาลาแปดเหลี่ยม ศาลาดังกล่าวลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด มีเพียงแผ่นศิลาที่ตั้งอยู่ในนั้น เมื่อนางเดินไปยังแผ่นศิลาข้อความสีฟ้าปรากฏขึ้นเหมือนตอนไปชิวหอราน แต่ถ้อยคำที่ปรากฏตรงหน้ากลับแตกต่างไป มันเขียนไว้ว่าทุกครั้งแรกไม่สามารถแสวงหาสิ่งที่ต้องการ ทันใดนั้นปรากฏสะพานโผล่ขึ้นมาจากส่วนลึกของท้องฟ้ายามค่ำคืน เชื่อมต่อกับช่องว่างในราวบันไดรอบศาลาทรงแปดเหลี่ยม ขณะเดียวกันศาลาเริ่มสั่นสะเทือน ถังรั่วเวยจึงก้าวไปข้างหน้าต่ออย่างไม่เต็มใจ นางเดินไปบนสะพานเข้าไปยังส่วนลึกของท้องฟ้าอันมืดมิด ผ่านไปครึ่งทางได้หันกลับไปมองและพบว่าศาลาแปดเหลี่ยมกำลังพังทลายลงไปในความมืด เมื่อเห็นว่าถอยหลังกลับไม่ได้ถังรั่วเวยจึงทำได้แค่เดินหน้าต่อไปจนมาถึงแท่นสูงปลายสุดของสะพาน แท่นนั้นสูงหลายถืออเมื่อมองเห็นได้ไม่ชัดเจนว่าสูงเท่าไหร่ นางจึงทำได้แค่ปีนขึ้นไปต่อเท่านั้น เมื่อมาถึงยอดของแท่นสูงพบว่ามันเป็นลานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างหกสิบจ้างอ หลังจากสัมผัสว่าถังรั่วเวยมาถึง ตะเกียงสีด้านรอบสี่เหลี่ยมถูกจุดขึ้นทันที แสงไฟขจัดไล่ความมืดรอบๆออกไปทันใดนั้นตรงหน้าถังรั่วเวยได้ปรากฏหญิงสาวที่มีใบหน้าคุ้นเคย หญิงสาวตรงหน้าสวมชุดชาววังหรูหรา จากการแต่งตัวทำให้ถังรั่วเวยรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด นั่น นางถือกระบี่เดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวังโดยหยุดในระยะห่างที่ปลอดภัยประมาณสิบเก้าจากนั้นเตรียมกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดพร้อมเอ่ยถาม เจ้าเป็นใครหึหึหึหญิงสาวที่นางเอ่ยถามยิ้มเยาะกลับ จากนั้นหันกลับมาเผชิญหน้ากับถังรั่วเวยโดยตรง เจ้าถามข้างั้นหรือ ผมสีดำขลับของหญิงสาวราวกับถ่าน สว่างราวกับบุปผาแรกแย้มคิ้วที่โค้งดูงดงามขนตาคลี่ออกเล็กน้อยกิริยาท่าทางบ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างผู้หญิงคนนี้กับถังรั่วเวยคือ หน้าอกที่เรียกได้ว่าเป็นเส้นรอบวงระดับโลกได้เลย ด้วยวิสัยทัศน์การแยกแยะมานานกว่า ยี่สิบ ปี ถังรั่วเวยสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าหน้าอกคู่นี้ไม่ใช่ของปลอม แต่เป็นของจริง เมื่อลืมตาขึ้นหญิงสาวผู้นั้นยกแขนขึ้นโอบหน้าอกราวกับพยุงไว้ ซึ่งไม่ทราบว่าตั้งใจหรือไม่กันแน่ หลังจากหัวเราะอยู่ชั่วครู่นางได้สงบลมหายใจลง เมื่อเปลวไฟแห่งความมืดลุกโชนในใจของถังรั่วเวยจึงพอจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าแปดมหาทุกข์ไม่สามารถแสวงหาสิ่งที่ต้องการ หมายถึงสิ่งใดขึ้นมาแล้ว เวทคัมทูโนเวล บทที่ แปดสิบเก้า กับดักไปชิวหอรานกำลังเดินคลำทางเข้าไปในความมืด หลังจากเดินทางผ่านรูบนกำแพงหิน ชายหนุ่มรู้สึกว่าทางเดินเริ่มคับแคบลงเรื่อยๆ เดิมทีมันเป็นความกว้างที่แทบจะไม่พอสำหรับคนสองคนเดิน ทว่าหลังจากเดินมาได้สักพักก็กลายเป็นความกว้างที่แม้แต่คนคนเดียวยังแทบไม่สามารถผ่านไปได้ ยิ่งก้าวไปข้างหน้าทางเดินยิ่งแคบลงทุกขณะเมื่อถึงจุดนี้ไปชิวหอรานทราบเพียงแค่ต้องพยายามบีบตัวเองเข้าไปเท่านั้น ขณะที่เดินเท้าผ่านทางเดินที่แคบนี้กำแพงหินทั้งสองด้านยังคงบีบเข้าหาราวกับอยากจะบดขยี้ให้เละ บางทีสหายบางคนอาจจะชอบการถูกบีบรัดนี้แต่สำหรับไปชิวหอรานแล้วเขาไม่ชอบอย่างแท้จริงที่ผ่านมาแค่พยายามอดทนให้ถึงสุดหากไม่กังวลว่าถ้ำทั้งหมดจะพังทลายเช่นนั้นคงทำลายกำแพงเพื่อเปิดทางไปนานแล้ว หลังจากเดินต่อไปบนเส้นทางอันคับแคบในที่สุดก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นตรงหน้าชายหนุ่มเห็นทางออกอย่างเลือนรางแล้วเวลานี้กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่ทรมานอย่างมากอย่าว่าแต่คนที่ไม่ใช่ผู้ฝึกตนแม้กระทั่งผู้ฝึกตนเองยังทรมานอย่างบอกไม่ถูก อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ไปชิวหอรานถอนหายใจเจ้าบังคับข้าเองนะชายหนุ่มเค้นพลังด้วยความโกรธจัดจากนั้นใช้ไหล่ดันกำแพงหินที่บีบอัดเข้ามาและไม่นานออกเดินไปต่อพร้อมพลังที่ปกคลุมรอบกายซึ่งสามารถทะลวงผ่านกำแพงหินได้อย่างง่ายดาย ชายหนุ่มเดินผ่านทางเดินที่คับแคบต่อไปพร้อมกำแพงหินที่ถูกผลักออกเวลานี้ไม่รู้สึกอึดอัดจากการถูกกำแพงหินบีบอัดอีก ทันใดนั้นเกิดเสียงดังขึ้นและมีทางออกรูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏขึ้นเมื่อไปชิวหอรานเดินออกมาได้ก็ทำเพียงยกมือตบฝุ่นตามตัวก่อนจะเงยหน้าขึ้นมอง เบื้องหน้าเป็นพื้นแผ่นดินที่แตกร้าวและไม่เกรียมมีไฟพ่นออกมาสูงจากทุกรอยแยกอุณหภูมิของมันสูงจนก่อให้เกิดควันกับความร้อน เปลวไฟนั่นไม่ใช่ไฟธรรมดาอย่างน้อยคงเหนือกว่าเปลวไฟที่ผู้ฝึกตนใช้ป้องกันตัวเองยิ่งกว่านั้นหลังจากที่เหยียบลงไปบนพื้นที่แตกก้อนดินบางส่วนจะตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นระยะระยะราวกับอุกกาบาตที่มีเปลวไฟลุกโชนหลังจากมันกระทบพื้นแล้วทำให้บริเวณโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ผ่านไปครึ่งทางบรรยากาศโดยรอบก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันไฟบนพื้นหายไปแผ่นดินที่ไม่เกรียมถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะอีกทั้งอุณหภูมิโดยรอบยังเย็นลงราวกับเข้าไปในถ้ำน้ำแข็ง หิมะสีขาวพลิ้วไหวกลางอากาศลูกเห็บกับผลึกน้ำแข็งตกลงมาเป็นครั้งคราวเช่นเดียวกับเปลวไฟก่อนหน้านี้น้ำแข็งและหิมะเหล่านี้ไม่ใช่ของธรรมดาหากผู้ฝึกตนมีรากฐานพลังไม่แข็งแกร่งพอเช่นนั้นก็อาจทำให้เกิดภาวะอาการบวมน้ำเหลืองได้ ทุกแห่งชีวิตที่ว่าเป็นเช่นนี้เองหรืออย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเย็นหรือร้อนก็ไม่สามารถทำอะไรไปชิวหอรานได้หลังจากเข้ามาในสถานที่นี้แล้วชายหนุ่มเดินสำรวจรอบด้านราวกับว่ากำลังเดินเล่น นี่คือความเจ็บปวดของความหนาวเย็นและความร้อนเช่นนั้นข้อความก่อนหน้านี้เป็นสิ่งจำลองความเจ็บปวดถ้ำที่แคบลงเรื่อยๆก่อนหน้านี้คงเป็นประตูก่อนเกิดตอนเป็นทารกเราจำได้ว่าต้องเจ็บจากการถูกมือยักษ์บีบด้วยไม่ใช่หรือ หลังจากเดินต่อไปได้ไม่นานไปชิวหอรานเห็นความเจ็บปวดของมือยักษ์อย่างที่เขาคาดไว้ มันคือสัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่มีขนสีขาวทั่วตัวรูปร่างเหมือนวานอนชนิดหนึ่งมีฝ่ามือที่ใหญ่ร่างกายสูงหลายสิบชืออหากมองจากระยะไกลมันจะเหมือนกับภูเขาลูกเล็กๆเมื่อเห็นไปชิวหอรานบนทางเดินสัตว์ร้ายตัวมหึมาส่งเสียงคำรามอย่างตื่นเต้นขณะที่เคลื่อนเข้ามาจนพื้นดินสั่นสะเทือนมันยื่นมือยักษ์ไปทางไปชิวหอรานทันที มือยักษ์นั่นเข้าล้อมไปชิวหอรานราวกับหลังคาแต่ครู่ต่อมากลับเป็นสัตว์ร้ายที่ส่งเสียงหอนอย่างเจ็บปวด แขนของมันแอตกออกทีละชุ่นนอราวกับลูกกวาดแท่งที่ถูกค้อนทุบเลือดสีน้ำเงินมหาศาลไหลออกมาจากบาดแผล เนื่องจากมันคว้าไปชิวหอรานผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกตนขั้นกลั่นลมปราณทั่วไปชายหนุ่มจึงตอบโต้อย่างไม่ลังเล อย่าเอามือสกปรกที่เจ้าใช้มันเป็นภรรยามาแตะต้องข้าไอ้สารเลว ไปชิวหอรานขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจก่อนจะดึงดาบเหล็กออกมาจากถุงเก็บของ ชายหนุ่มได้ใช้ดาบผ่าร่างของสัตว์ร้ายออกเป็นสองซี่จากนั้นเดินผ่านร่างนั้นไปโดยไม่แยแส ขณะเดียวกันร่างที่โดนสังหารเมื่อครู่ล้มลงกับพื้นอยู่ครู่หนึ่งไม่นานมันกลายเป็นแสงประหลาดสีน้ำเงินแล้วสลายหายไปกลางอากาศ น่าสนใจดีนี่นึกว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ละแวกนี้เสียอีกแต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นสัตว์เทียม หลังจากหันไปมองร่างเจ้าสัตว์ร้ายที่สลายกลายเป็นอากาศไปชิวหอรานก็เดินทางต่อ หากพวกเซียนปฐพีสามารถควบคุมทักษะเวทมนต์ต่างๆเหล่านี้ได้จริงเช่นนั้นคงมีวิธีบรรลุขั้นพลังซึ่งมันอาจทำให้เขาสามารถก้าวข้ามขั้นกลั่นลมปราณไปสู่ขั้นสร้างรากฐานได้เช่นกัน หลังจากผ่านบททดสอบทั้งสามเรื่องความทุกข์ยากของชีวิตไปชิวหอรานได้เดินมาถึงจุดสิ้นสุดของถนนสายนี้ เบื้องหน้าหน้าชายหนุ่มห่างไปเพียงไม่กี่ก้าวเป็นถนนที่ทอดยาวออกไปเรื่อยๆมีหิมะตกเล็กน้อยก่อนจะเข้าสู่เส้นทางหมอกหนาทึบ แต่ในขณะเดียวกันมีเสียงร้องแผ่วเบาเพื่อขอความช่วยเหลือดังเข้าหู สหายนี่สหายชายหนุ่มมองไปยังทิศทางของเสียงและพบว่าท่ามกลางกลุ่มผลึกน้ำแข็งข้างถนนมีผู้ฝึกตนสวมชุดสำนักอื่นซึ่งถูกแช่ไว้ในผลึกน้ำแข็งโดยมีเพียงศีรษะเท่านั้นที่ขยับได้ สหายพวกเราถูกลิขิตให้มาพบกันช่วยข้าหน่อยได้หรือไม่ เมื่อเห็นไปชิวหอรานมองมาผู้ฝึกตนเผยสายตาอ้อนวอนทันที ข้าถูกสัตว์ยักษ์นั่นจับมาแล้วถูกแช่แข็งไว้ที่นี่สหายผู้กล้าหาญคงสังหารมันแล้วท่านพอจะช่วยได้หรือไม่ หากข้าออกไปได้เช่นนั้นรับประกันว่าสำนักมังกรขาวจะรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง สำนักมังกรขาวสำนักอันดับสองในยงโจวไม่ใช่หรือ ไปชิวหอรานกล่าวขณะเดินเข้าไปใกล้ผลึกน้ำแข็ง ห้าพันธมิตรผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาเป็นการส่วนตัวแต่เจ้ากลับไม่ฟังดูสิว่าตอนนี้เป็นอย่างไรรอเดี๋ยวข้าจะช่วยเอง ผู้ฝึกตนคนนั้นเผยสีหน้าละอายใจเมื่อไปชิวหอรานเดินเข้าไปใกล้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีทันใดนั้นมีแสงสีเงินพุ่งออกมาจากผลึกน้ำแข็งเจาะเข้าไปยังหน้าท้องชายหนุ่มอย่างเงียบเชียบ ร่างกายของไปชิวหอรานหยุดนิ่งเมื่อเห็นสิ่งนั้นส่วนผู้ฝึกตนของสำนักมังกรขาวออกแรงเล็กน้อยเพื่อทำลายผลึกน้ำแข็งจากนั้นกระโดดมายืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม เป็นอย่างไรบ้างผู้ฝึกตนกล่าวกับไปชิวหอราน อย่างที่บอกเจ้าสามารถจับคนโง่ๆเช่นนี้ได้สักคนสองคนจากการวางกับดักตอนนี้เจ้าได้ร่างใหม่แล้วงั้นจงกลับไปหาพี่น้องคนอื่นๆซะ วางกับดักสีนวิเศษมากไปชิวหอรานพยักหน้าจากนั้นใช้กำปั้นทุบไปที่หัวของผู้ฝึกตนตรงหน้าก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้ตอบสนอง ศพไม่มีหัวล้มลงกับพื้นแสงสลัวของวิญญาณที่พุ่งออกมาจากกลางถูกไปชิวหอรานจับไว้แล้วส่งมันเข้าไปในจี้หยกเพื่อใช้คุมขังวิญญาณชั่วคราว ไปชิวหอรานมองดูจี้หยกก่อนจะหันไปมองศพที่นอนอยู่กับพื้น สำนักมังกรขาวคือหนึ่งในฝั่งสำนักอสูรหากคิดวางกับดักก็ทำให้ดีกว่านี้หน่อยสิเจ้าโง่ บทที่เก้าสิบนกพิราบครองรังนกกางเขนในส่วนลึกที่สุดของถ้ำเซียนร่างที่โค้งงอกำลังนั่งไขว่ห้างอยู่ท่ามกลางความมืด ร่างปกคลุมด้วยเสื้อสีเข้มที่เต็มไปด้วยฝุ่นผมบนศีรษะบางเหลือเพียงเล็กน้อยดวงตาจมเข้าไปในเบ้าแก้มไม่เหลือเนื้อหนังราวกับว่าเป็นโครงกระดูก แต่ภายในเบ้าตาดวงตาสีดำคู่นั้นยังคงสว่างไสวอย่างเย็นเยือก ข้างหน้าเขามีม่านแสงเล็กๆนับไม่ถ้วนม่านแสงนั้นสะท้อนภาพการทดสอบของบุคคลภายนอกในแต่ละชั้นของพื้นที่ดวงตากำลังจ้องมองไปยังม่านแสงที่กำลังฉายภาพถังรั่วเวยซึ่งใช้วิชากระบี่ที่ไปชิวหอรานสอนสังหารหญิงสาวที่รูปร่างเหมือนนาง หญิงสาวที่เป็นร่างจำแลงกำลังถูกถังรั่วเวยถูกทุบตีด้วยความโกรธ ในเวลาเดียวกันม่านแสงอีกด้านกำลังฉายภาพหลีจิงเหยาที่ถือมีดอยู่ในมือนางกำลังไล่สังหารผู้ชายผอมยาวสีขาวอย่างโหดเหี้ยม หลังจากดูไปสักพักเขาก็หันกลับมาสาวน้อยทั้งสองได้การทดสอบไม่แสวงหาสิ่งที่ต้องการอันที่จริงการทดสอบนี้ไม่ได้ทดสอบความสามารถในการต่อสู้แต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจของผู้มาเยือน ดังนั้นร่างจำแลงที่ถูกสร้างขึ้นจึงอ่อนในด้านการต่อสู้ ตามกระบวนการทั่วไปการทดสอบไม่แสวงหานี้จะแสดงให้เหล่าผู้ทดสอบได้เห็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนามาทั้งชีวิตก่อนจะนำมาทำเป็นร่างจำแลงหลังจากปล่อยให้สัมผัสกับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นจะหายไปทันทีเพื่อให้ได้ลิ้มรสในสิ่งที่ไม่อาจแสวงหาได้อย่างเต็มที่ซึ่งมันจะทำลายสภาพจิตใจของผู้ฝึกตน สภาพจิตใจของผู้ฝึกตนแทบจะใกล้ชิดกับรากฐานการบ่มเพาะพลัง หากสภาพจิตใจได้รับความเสียหาย มันสามารถทำลายขั้นพลังของผู้ฝึกตนได้ เมื่อคนธรรมดาปฏิบัติกับสิ่งที่ตัวเองได้รับหลังจากขออามาแล้ว พวกเขามักจะดูแลเอาใจใส่และให้ความสำคัญยิ่งกว่าชีวิต อย่างไรก็ตามแม้แต่ผู้ออกแบบบททดสอบนี้ยังไม่คาดคิดว่าจะมีคนที่เพิกเฉยต่อสิ่งที่ปรารถนาแล้วใช้กระบี่ฟันอย่างเลือดเย็น แต่คนในชุดคลุมสีดำหาได้สนใจไม่ โลกนี้มีคนทุกประเภทซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ผู้ฝึกตนหนึ่งหรือสองคนจะมีพฤติกรรมแปลกๆเป็นครั้งคราว ชายชุดดำดึงความสนใจทั้งหมดไปที่ม่านแสงอีกบานหนึ่ง ภายในนั้นฉายภาพไปชิวหอรานกำลังเช็ดมือตัวเองอยู่เหนือศพที่ไม่มีศีรษะและเดินทางเข้าไปในหมอกต่อ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผู้ฝึกตนจากภายนอกที่ทรงพลังเช่นนี้ ชายชุดดำเผยสีหน้าครุ่นคิด หากสามารถครอบครองร่างของเขาได้ เช่นนั้นข้าราวกับสัมผัสได้ว่าชายชุดดำกำลังคิดอะไรอยู่ ข้างๆของเขามีหัวกะโหลกคล้ายหยกสีขาว มีเปลวไฟสีน้ำเงินจางๆสองดวงจุดประกายขึ้นและตามมาด้วยเสียงเยาะเย้ย พยายามจะครอบครองร่างของเขางั้นหรือ ด้วยความโง่เขลาของเจ้าการให้ร่างกายนั้นนับว่าไร้ประโยชน์ พึ่มเมื่อได้ยินเสียงนี้ชายชุดดำพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชา ริมฝีปากของเขาไม่ขยับทว่ามีเสียงเอ่ยถามออกมา เจ้าทราบรายละเอียดของเขางั้นหรือ แน่นอนว่าทราบข้าคือปัญญาเซียนที่ได้รับพรอันยิ่งใหญ่จากสวรรค์เลยนะ แสงในหัวกะโหลกส่องสว่างอย่างไม่สิ้นสุด แต่ข้าจะไม่บอกอย่างแน่นอน องค์ชายแห่งราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นผีก็นอนในโลงไปเงียบๆ โดยเฉพาะผีอย่างเจ้าที่กำลังจะหนี โอ้ปัญญาเซียนงั้นหรือ ช่างเป็นชื่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆจนถึงตอนนี้มันยังไม่ตายไปพร้อมกับกระดูกนั่นอีกหรือ เหลือเพียงแค่เศษซากวิญญาณน่าสมเพชเท่านั้น ชายชุดดำเยาะเย้ย แล้วคิดว่าสภาพเจ้าต่างจากข้านักหรือ แต่ข้าไม่เหมือนเจ้าองค์ชายแห่งราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณในหัวกะโหลกสั่นไหว ข้าไม่มีความปรารถอย่างอื่นและไม่มีวันที่จะแย่งร่างกายของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่เหมือนเจ้าที่หมกมุ่นแต่กับโลกภายนอก ข้าสามารถนั่งอยู่ที่นี่ได้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปี แล้วบททดสอบ ไม่แสวงหา ที่ว่านั่นเหมาะสมกับเจ้ามากกว่าใคร ชายชุดดำไม่กล่าวตอบแต่มีจิตสังหารอันเย็นเยือกปะทุออกมาจากกลาง แม้จะสัมผัสได้ถึงจิตสังหาร ทว่าเจ้าหัวกะโหลกไม่มีทีท่าหวาดเกรงแต่อย่างใด เจ้าสังหารข้าไม่ได้หรอกวิญญาณดึกดำบรรพ์ของข้าได้รับพรจากสวรรค์และเป็นอมตะ คิดว่าจะทำอะไรได้งั้นหรือ หน้าอกของชายชุดดำสั่นเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขาโกรธมาก แต่หลังจากนั้นไม่นานก็สงบสติอารมณ์ลงได้อีกครั้ง ใช่ ข้าสังหารเจ้าไม่ได้ เสียงของชายชุดดำเต็มไปด้วยความโกรธ แต่หลังจากที่ได้ร่างกายนั่นมาครอบครอง ข้ามีวิธีทรมานเจ้า จะทำให้ร้องโหยหวนอย่างหมาจรจัด มันจะทรมานจนคิดว่าตายยังดีกว่าอยู่ อีกด้านหนึ่งไปชิวหอรานที่เดินผ่านหมอกอันหนาทึบพบว่าได้กลับมายืนที่ยอดเขาดังเดิม เมื่อมองกลับไปชายหนุ่มเห็นเมฆหมอกอยู่ระหว่างยอดเขากับตัวเอง เวลานี้ผ่านมาได้เกือบครึ่งทางแล้วโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามยังมีเมฆหมอกลอยอยู่ด้านล่างกล่าวได้ว่าถือเป็นแบบทดสอบที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่ง แปดมหาทุกข์ของชีวิตเริ่มจากการจุติแล้วขึ้นสู่การเป็นเซียน เช่นนั้นก็หมายความว่าต้องผ่านการทดสอบทั้งแปดอย่างก่อนจะเข้าไปในถ้ำเซียนได้สินะ ไปชิวหอรานมองดูเมฆหมอกด้านล่าง จากนั้นเดินลงไปทางเดินชันจนเกือบจะตั้งขนานกับโลก อย่างไรก็ตามชายหนุ่มเป็นถึงยอดฝีมือในโลกของผู้ฝึกตน ไม่ว่าจะเข้าไปในถ้ำเซียนได้หรือไม่ เขาจะลองดูสักตั้ง เมื่อผ่านเมฆหมอกก่อนหน้านี้อีกครั้ง ไปชิวหอรานรู้สึกถึงการคลาดเคลื่อนเชิงพื้นที่ที่คุ้นเคย ชายหนุ่มเริ่มเดินออกไปพยายามค้นหากลไกที่จะส่งตัวเองผ่านมิติ ขณะที่รู้สึกว่ากำลังจะสัมผัสบางอย่างได้ ทว่าเมฆหมอกก็หายไปและพาเขามายังพื้นที่ใหม่ ต่างจากที่แรกคราวนี้มายังพื้นที่เปิดโล่งด้านซ้ายและด้านขวายังคงเป็นเหวลึก ถนนหินที่ผ่านไปได้เพียงคนเดียวยังทอดยาวไปไกล ท้องฟ้ามืดมิดหายไปกำแพงหินที่เคยมีกลายเป็นท้องฟ้ายามอัสดง ดูเหมือนนะว่าจะมีข้อห้ามเหนือทางเดิน ซึ่งใช้ปราบผู้ฝึกตนที่คิดจะบิน เพราะต้องผ่านบททดสอบด้วยการเดินเท้าเท่านั้น ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงสลัวทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับเป็นคนแก่ที่ใกล้ตาย ไปชิวหอรานมองไปรอบๆและเห็นแผ่นหินที่เคยพบเมื่อครั้งก่อน บนแท่นหินนั้นเขียนไว้ว่า ผู้ยุติธรรมเท่านั้นที่จะมีผมสีขาว ส่วนพวกผู้สูงศักดิ์จะไม่ละเว้น หลังจากนั้นไม่นานจารึกเปลี่ยนไปอีกครั้งและกลายเป็นอักขระใหญ่หลายตัว ทุกที่สองทุกจากความชรา ความชรา ไปชิวหอรานกับพริบตาด้วยความสงสัยเล็กน้อยถ้ำนี้ปล่อยให้ผู้ฝึกตนเจ็บปวดกับช่วงวัยได้อย่างไร มีความสามารถในการควบคุมเวลางั้นหรือ